สวัสดีครับ ทักทายยามเย็นกันสักหน่อยนะครับผม ทีมงานเรา หลายๆท่านน่าจะอยู่ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลังเดินทางกลับอยู่หรือเปล่าแต่สำหรับผมน้องบอสน้องเบสเจรถเราประจำการแล้วนะครับ เราประจำการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสักครู่นะ เราประจำการที่โครงการเรียบร้อยแล้วนี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยทักทายนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านนะครับจากช่องทาง Enjoy Home Enjoy Life สรุป ความลับบ้านขายดี ปีที่ผ่านมา โดยรวมน่าจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เพราะเราสร้างแบบ ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดสรร แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าจัดสรรนะครับ แต่ปีหกเจ็ดนี่คือเราสร้างแบบเก้าหลัง คุ้มเพราะมีพื้นที่เพิ่ม ตามรูปแบบการแบ่งแปลงของเราเนี่ยได้พื้นที่เพิ่มได้ติงเพิ่มอะไรประมาณนั้น เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม สัญญาณดีหรือเปล่าเป็นไงกันบ้าง ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการเริ่มต้นสร้างบ้านขาย มาเรียนรู้มาหาข้อมูลด้วยกันได้นะครับผมแบ่งปันข้อมูลดีๆกันเพราะผมก็เริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก เจรจากับเจ้าของที่ขอเอาที่มาพัฒนาก่อนค่อยๆขยับขยายเช่นกัน เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนคือเริ่มโดยใช้เงินของผู้ร่วมลงทุนเช่นกัน ทำได้จริง วันนี้เราเดินทางมาถึงเฟสเก้าเฟสสิบที่อำเภอขามทะเลสอนครราชสีมา Enjoy Home แล้วก็เฟสหนึ่งเฟสสองที่นาจากการที่เรา สะสมรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยสื่อสารกับลูกค้ามาทำให้เราสรุปสามข้อ สามความลับว่าทำไม Enjoy Home Park นาใหญ่วิวของเราถึงขายดี ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง นะครับคอนเทนต์มันโดนครับ คอนเทนต์มันโดน ลูกค้า เอฟ ซี ทีมงานที่น่ารักของเรา ถ้ามีโอกาสได้ติดตามจะรู้ว่า เราทำคอนเทนต์ต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราพูดคุยกับกลุ่มลูกค้าของเรา เหมือนพี่เหมือนน้องกัน เราค่อยๆสืบหาปัญหาสอบถามความต้องการของลูกค้า ไม่ใช่อยู่ปุ๊บมาโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียวไม่ใช่ คอนเทนต์ นะครับเราอยู่ในกลุ่มพื้นที่ อยู่ในกลุ่มซื้อขายอยู่ในกลุ่มแบบง่ายๆ หนึ่งพัน คน สองพัน คน สามพัน คนไม่ใช่กลุ่มที่เป็นหมื่นเป็นแสนเยอะๆไม่ใช่นะ แต่กลุ่มเยอะๆเราก็มีอยู่บ้างแต่กลุ่มที่ทำให้เกิดการรับรู้เกิดการมองเห็นคือในพื้นที่ครับ ข้อที่หนึ่งคือคอนเทนต์มันโดนอ่า หนึ่งจุดหนึ่ง มันโดนกลุ่ม โดนกลุ่ม อย่าละเลยกลุ่มในพื้นที่ เราต้องการลูกค้าเพียงแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งหลังเท่านั้นครับ ค้าของเรา เราจะต้องรู้ปัญหาของเขาคืออะไร โดนใจ คอนเทนต์ที่เราทำไปจะต้อง มันรู้สึกว่ามันสะกิดใจเขา มันถูก ขยาย ถูกพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเจออยู่ และ ชี้ช่องทางหาทางออกร่วมกัน ต้องโดนใจด้วยถึงแม้เราจะอยู่ถูกกลุ่มแต่คอนเทนต์เราไม่โดนใจโอกาสการขายก็น้อย ยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่าง กรณี หนึ่งจุดสอง คอนเทนต์โดนใจคือ เมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเราทำงานประจำทำงานบริษัทรับเงินเดือน อันดับต้นๆของคนที่ทำงาน ของกลุ่มลูกค้าของเรากลุ่มนี้คือมีรายจ่าย เพราะอะไรครับ ใครที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำการตลาดการโฆษณานั้นเราจะรู้ว่า ลูกค้าหนึ่งคนหนึ่งราย กว่าที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นได้ ต้องโดนโฆษณากระแทก นะครับต้องโดนโฆษณาโน้มน้าว กล่อม หลายรอบมากๆหลายรอบมากๆนะ นะครับ บางบางรูปบางมุมอาจจะยังไม่โดนใจครับเอ้า วันถัดไปหรืออีกสามวันถัดไป โพสต์ต่อไปเจอรูปที่โดนใจเขา เกิดการดีลกันเกิดขึ้นเนี่ย โอเคไหมครับ แล้วตัวเรา นะครับจะต้องนำเสนอตัวเองตามที่ผมบอกมาโดยตลอด นี่คือข้อแรกแล้วผมแยกย่อยให้อีกสามข้อ ความลับข้อแรกแล้วแยกย่อยอีกสามข้อที่ทำให้ปีหกเจ็ดที่ผ่านมา บ้านเราขายดี ข้อหนึ่งนะคอนเทนต์มันโดนแล้วก็มีข้อย่อยอีกสามข้อ ข้อสองข้อนี้ ข้อสองข้อนี้ผมเชื่อว่า Enjoy Home ของเราถือว่าเป็นต้นๆ ถือว่าเป็นต้นๆที่ทำได้ดี เพราะส่วนใหญ่ ยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดนะ Enjoy Home ของเราแก้ปัญหาแก้เคสแก้เคสได้ ลูกค้าที่เข้ามาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องแก้เคส และเราจะต้องเอาให้สุดต้องแก้ให้สุด ถ้าเราแก้เคสได้แก้เคสเป็นแต่เราแก้ไม่สุดถอดใจก่อนหรือใจไม่ถึงนะ โอกาสที่จะได้ลูกค้ารายนั้นมา ก็น้อยหรืออาจจะเสียโอกาสให้กับโครงการอื่น แต่ที่ผม รวบรวมจากข้อมูลกันช่วยกันแก้ตลอด เราทำได้ดี Enjoy Home เราทำได้ดี ผมทำได้ดีเจ๊รถทำได้ดีทีมงานเราทำให้ดีได้ดีรวมถึงเจ้าที่สินเชื่อต่างๆทำได้ดี เราแก้ปัญหาแก้เคสได้และเราแก้แบบสุดเราเอาให้สุดอ่ะไม่ใช่พอถึงเวลาเขาบอกว่าต้องตัวนี้เพิ่มอีกหน่อยนึงปุ๊บเราก็ดีหรือไม่ดีจะทำต่อไหม ยังไม่หมดเอาตรงนี้เมื่อโผล่ขึ้นมาอีกตัวนึงเฮ้ยถอยดีกว่าส่วนใหญ่จะเป็นซะอย่างนี้ มีครับ บางคนเหลือเพียงแค่ เจ้าที่ฝ่ายอนุมัติเพียงคนเดียว เจ้าที่ฝ่ายอนุมัติเพียงได้โอนครับ ได้โอน คำว่าเล่นให้สุดเนี่ยจุดสำคัญมันไปเกี่ยวข้องกับ ทุนและก็ความเสี่ยงครับ ที่ท่านเจ้าของโครงการรายย่อยหรือมือใหม่หลายๆท่าน ไม่กล้าเล่นก็เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับทุนแล้วก็ความเสี่ยง ข้อนี้เราเคยคุยกันแล้ว หัวใจสำคัญของทุนและความเสี่ยงข้อนี้ในการที่จะ แก้เคสนะครับแก้ปัญหากับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีลิมิตที่ชัดเจน บริหารจัดการความเสี่ยงบริหารจัดการจิตเรานิ่งเราแข็งแล้ว ค่อยขยับขยายเพิ่มขึ้นแล้วฐานลูกค้าเราก็จะกว้างขึ้นด้วย ใครเข้าใจประเด็นที่ผมพูดบ้าง เพราะบางรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีการสื่อสารผ่านออนไลน์อาจจะทำให้ ประเด็นคลาดเคลื่อนได้ แต่ท่านใดที่มีโอกาสได้ติดตามมีโอกาสได้เริ่มลงมือทำจะรู้ว่าเกี่ยวกับทุนการดูแลลูกค้าพวกนี้มันคือความเสี่ยงเหมือนกัน และบางคนไปต่อไม่ได้เยอะมากๆเพราะมันเกินตัวเกินงบและไม่รอบคอบ ที่ทำให้ Enjoy Home ของเราบ้านขายดี เพราะว่าเราแก้เคสได้ และเรา แก้แบบสุดจริงๆ ข้อสามข้อสามข้อสาม นะ เป็นไงกันบ้างครับ ปีที่ผ่านมา มีใครที่บ้านติดมือบ้าง มีใครที่ขายช้าบ้าง มีใครที่รู้สึกว่าทำไมเป็นปีที่ มันชะลอตัวบ้านขายยากบ้าง โดยรวมของ Enjoy Home ขายดี แต่เปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่เข้า โครงการกับธุรกิจของเราได้บ้าง โอเคไหมครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าสัญญาณขาดขาดหายก็ขออภัยด้วย เราอยู่ในมุมอับสัญญาณหรือเปล่าหรือยังไง นะ <laughs> ครับแต่อีกเครื่องหนึ่งโอเคนะนะครับอีกเครื่องหนึ่งเขาโอเคทีมงานเราเข้ามาตลอดแล้วก็ไลฟ์ได้ตลอดพอดีเราไลฟ์สองช่องทาง เราไลฟ์สองช่องทาง อีกช่องทางนึงอีกมันเป็นอีกเครื่องหนึ่งคนละเครือข่ายกันอู้ เอาใจยากจริงๆนะครับเอาใจยากจริงๆการเชื่อมต่อช้าบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไร ไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดเราจากการลงมือทำ เพราะปีนี้เราจะต้องเจอกันมากขึ้นบ่อยขึ้น และปีนี้ท่านใดสนใจอยากที่จะเรียนรู้ไป นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปท่านใดที่ติดตามกันมาแล้วสนใจเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก ไม่มีที่ดินไม่มีทุน จะต้องมีวิธีการอะไรยังไงได้เจอกันแน่นอน ทั้งสัมมนาสดและออนไลน์เดี๋ยวแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปอย่างที่บอกไง เพราะเราเจอปัญหา เจอประเด็นที่ปีหกเจ็ดทีมงานเราขายบ้านช้าลูกศิษย์ เอฟ ซี ต่างๆขายบ้านช้า แผ่วๆพลังงานตก ไม่ได้ นะครับเราจะต้องมาส่งต่อเรื่องราวดีๆ กำลังใจดีๆข้อมูลเคล็ดลับ การเดินทางดีๆให้กับทุกคนต่อไป โอเคนะครับข้อสามข้อสามสรุปข้อสาม นะครับความลับ แต่จะต้องมี ขั้นตอนมีการวางแผนมีการเตรียมตัวนะ ยกตัวอย่าง ลูกค้าเข้ามาจะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการเกี่ยวกับการเคลียร์หนี้การปิดหนี้ การเคลียร์บูโร การเดิน statement แล้วก็มีการวางแผนเตรียมตัว ใจเย็นและ ขายเอง เราขายเอง เคสแบบไหนมาเราวางแผนให้หมด เฟสสองนาใหญ่วิว by Enjoy Home ของเรา วางแผนหลังที่หนึ่งจนถึงหลังที่เจ็ด <laughs> นะครับ หนึ่งสองนี่วางแผนตั้งแต่เฟสหนึ่งนากลางอยู่นะ แต่เป็นการวางแผนที่มีขั้นตอน และ หลังเนี่ยครับโฆษณาเนี่ยเข้าถึงน้อยมากๆแต่เรารู้ช่องทางในการทำคอนเทนต์ เรารู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง เรามีทีมงานที่ดี และเรามีขั้นตอนสามารถ อดทนรอคอยผลลัพธ์ ได้อย่างใจเย็น โดยที่แบบไม่วิตกกังวลอะไรกับการรอคอยสามเดือนหกเดือนตรงนั้น ใครที่เจอลูกค้าที่ต้องมีการวางแผนเตรียมตัว สามเดือนหกเดือน อยากให้ปรึกษาสอบถามกันมาไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือว่าเจรถหรือว่าทีมงานเรา คุณจะได้รับทราบข้อมูลที่ดีๆมากๆและจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ในการที่เราจะดูแลลูกค้ากลุ่มนี้ นายใหญ่วิวเนี่ย เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้ากลุ่มที่เราจะต้องมีการวางแผนเตรียมตัว แต่เรามีขั้นตอน โอนรัวๆ เป้าหมายปีนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น Enjoy สิเน่คีย์ปีนี้นะครับที่